สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมา แนะนำนะครับ เกี่ยวกับ โปรโมชั่นนะครับ อินเทอร์เน็ตนะครับของ เครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ทั้งหมด แปด ตัวนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เพื่อนๆก็อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับ ให้มีแค่ ศูนย์บาทพอนะครับ เพื่อป้องกันการโดนหักเงินภายหลังนะครับ โอเคครับ เรามาดูตัวแรกกันนะครับ ตัวแรกให้เพื่อนๆกดดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันสองสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนหนึ่งจิก ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีด ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันสองสี่เหลี่ยม เราไปดูตัวที่สองกันนะครับ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันเก้าสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับสองจิก ใช้งานได้สามสิบวันนะครับ ตัวนี้จะเป็นเน็ตพม่านะครับ ถ้าเกิดว่าใครสมัครแล้ว เป็นภาษาพม่านะครับ แนะนำให้เปลี่ยนทางด้านซ้ายมือได้เลยนะครับ ที่เป็นคำอธิบายนะครับ ไปดูตัวที่สามกันนะครับ จานเก้าสามห้า ดอกจันสามเจ็ด สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตห้าจิก ใช้งานได้สามสิบวัน ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันสามเจ็ด สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ต จำนวนทั้งสิ้นห้าจิกนะครับ เราไปดูตัวที่สี่กันนะครับ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจัน สามหกสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตสิบจิก ใช้งานได้สามสิบวัน ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันสามหกสี่เหลี่ยม เราไปดูตัวที่ห้ากันนะครับ ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามห้าสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตสองจิก ใช้งานได้สามสิบวันนะครับ เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีด ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันสามห้าสี่เหลี่ยม เราไปดูตัวที่หกกันนะครับ ดอกจันเก้า สามห้า ดอกจัน เก้าแปดสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตสองจิก ใช้งานได้สามสิบวันนะครับ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันเก้าแปดสี่เหลี่ยม เราไปดูตัวที่เจ็ดกันนะครับ ให้เรากดดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันเก้าเก้าสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตสองจิก ใช้งานได้สามสิบวัน ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจัน เก้าเก้าสี่เหลี่ยม เราไปดูตัวที่แปดกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตหนึ่งจิก ใช้งานได้เจ็ดวันนะครับ เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีด ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดแปดศูนย์สี่เหลี่ยม และนี่ก็คือทั้งหมดโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่ายทรูมูฟทั้งหมดแปดตัวนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำการ สมัครกันดูได้เลยนะครับ อาจจะมีตัวที่ได้แล้วก็ไม่ได้เลยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ลองไปสมัครกันดูได้เลยนะครับ ทั้งหมดแปดตัว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปแล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ